มาแล้วจ้านะคะรถเข้าใหม่นะคะกับเจ้า Toyota Altis นะคะเครื่องยนต์ 1.8E ปี 2014 นะคะคันนี้รถบ้านใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคะอุปกรณ์ครบนะคะออกห้างป้ายแดงเกือบ 900,000 นะคะวันนี้ขายถูกมากๆนะคะขายไปประมาณ 500,000 กว่าบาทนะคะขายเพียง 329,000 บาทเท่านั้นนะคะรับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะที่สำคัญเลขไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นนะคะรถใช้งานมาแล้ว 10 ปีแสนกว่าโลเฉลี่ยแล้วปีละ 10,000 กว่าโลถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะรถใช้งานมือเดียวนะคะสภาพดีอึดถึกทนนะคะต้องเจ้าอันติสคันนี้เลยนะคะเป็นโฉมปี 2014 นะคะสีพิเศษนะคะสวยงามอันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะถ้าใครอยากสนใจรถนะคะถูกแล้วดีนะคะต้องเป็นรถเจ้า Toyota Altis คันนี้นะคะผ่อนเพียงนะคะ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถติดต่อเก๋ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปชมออปชั่นกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะคันนี้อึดถึกทนแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาดูโฉมหน้าเจ้า Toyota Altis นะคะปี 2014 นะคะไฟก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะปิดเปิดปิดอัตโนมัตินะคะมีไฟ daytime มาให้นะคะมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะล้อก็คือเป็นล้อแม็กอลอยนะคะจากโรงงานนะคะ อันนี้คือสีเข้ามาใหม่เลยแบบนี้เลยรถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะเข้ามาด้านในนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะกระจกเปิดปิดไฟฟ้านะคะเบาะหนังนะรถใช้งานมาแล้ว10 ปีนะคะเก๋บอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะคะจะดีกว่าไหมนะคะถ้าทุกคนซื้อรถที่มีสมรรถนะดีนะคะต้อง Toyota Altis คันนี้เลยนะคะนี่เบาะเป็นเบาะหนังนะหลังคาไม่มีรอยเจิมรอยยันนะคะนี่ดูด้านท้ายของหลังคานะคะรถเรารับประกันบอดี้ทุกคันนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะใหญ่กว้างขวางสวยดูสินะคะลูกค้าเดิมนะคะติดกล้องถอยหลังมาให้แล้วมองหลังมาให้แล้วนะคะนี่ รองรับการเติมน้ำมันยัน E85 นะจ๊ะพี่จ๋าจะดูภายในนะคะผู้โดยสารนะคะกว้างๆสมรรถนะดีๆช่วงล่างดีๆต้องยกให้เจ้า Corolla Altis คันนี้เลยนะคะถ้าไม่ดีจริงเขาไม่เอาไปทำเป็นแท็กซี่นะ หนูการันตีเลยว่ารถ Toyota Altis นะคะสมรรถนะดีแน่นอนนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะพี่จ๋า 2.79 นะคะถ้าใครสนใจนะคะอย่าลืมติดต่อหาน้องเก๋ได้ที่เบอร์ 0628756831 แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ